ครับ ผมก็พามาเบิ่งบรรยากาศใหม่ๆ นะครับ บันยากาดยามค่ำคืนบ้านเขานะครับเนาะ นี่ครับ บันยากาดยามค่ำคืนนะครับเนาะ หลอดไฟส่องสว่างสวยงามครับ ยามค่ำคืนนะครับเนาะ นี่ครับ นี่กลางค่ำกลางคืนบ้านเขานะครับเนาะ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ นี่ครับ บรรยากาศค่ำคืนนะครับเนาะ บ้านเขา สวยงามครับ ค่ำๆ คืนๆ นะครับเนาะ ก็สวยงามไปอีกแบบนะครับ อากาศค่ำคืนนะครับ นี่ครับ มีหลอดไฟครับ ส่องสว่างสวยงามนะครับ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ นี่ครับ มุมริมทะเลนะครับ นี่เป็นมุมร้านอาหารนะครับ ร้านอาหาร สวยงามครับ บรรยากาศค่ำคืนนะครับเนาะ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ค่ำกลางคืนนะครับเนาะ ก็เบิ่งแต่ยามมื้อเว็นมันก็น่าเบื่อนะครับเนาะ มาเบิ่งกลางค่ำกลางคืนบ้านเขาแหน่ มันเป็นจั่งใดนะครับเนาะ ว่ามันสิสวยงาม สิแตกต่างจากกลางวันบ่ครับ ครับ ค่ำกลางคืนบ้านเขา บ้านเฮามันเป็นจั่งใด ไกลกันบ่เนาะครับเนาะ หรือว่ามันวัดเวียงกันเนาะครับเนาะ บ่ลื่นกันปานใด นี่ก็ตามตรอกซอกซอยนะครับ ก็ถือว่าสวยงามครับ นี่ก็มุมหนึ่งครับ มีแสงไฟเรียงรายกันไป สิมีแยกมีซอยนะครับเนาะ สิสวยงามปานใดนะครับเนาะ ครับ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งครับ ค่ำๆ คืนๆ นะครับเนาะ นี่ครับ นี่ก็มุมหนึ่งครับ ก็พยายามสิจัดให้ครบทุกมุมนะครับ มุมสวยๆ นะครับเนาะ ก็สิจัดให้ได้เบิ่งกันครับ ครับ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับเนาะ นี่ครับ ยามค่ำคืนนะครับเนาะ พยายามสิจัดให้ครบเลยครับ ลักษณะบรรยากาศนะครับ ความสวยงามนะครับเนาะ กลางค่ำกลางคืน ครับ อยากให้ได้เบิ่งได้เห็นไปนำกันนะครับเนาะ กะ ครับผม ครับ อันนี้ก็มุมบรรยากาศดาดฟ้านะครับเนาะ ส่องลงมาข้างล่างครับ พยายามจัดให้นะครับ ทุกมุมเลยครับ อันนี้บรรยากาศจากดาดฟ้านะครับ ส่องถ่ายลงมาให้เบิ่งกันนะครับ